เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาดูกันค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นโอเคเลยนะคะไพ่ตัวตนขึ้นราชินีเหรียญมีความรู้สึกว่าการเงินเริ่มที่จะเข้ามือนะคะแล้วการเงินดีขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ใครรอเงินอยู่ก็ไม่ต้องกังวลละค่ะเนาะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่นะคะสำหรับราชินีเหรียญและก็ยังคงที่จะมีความรู้สึกว่าฝืดเงินอยู่นะคะแล้วก็ไม่กล้าที่จะใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยก็ถือว่าดีแล้วค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเพราะว่ากว่าเงินจะเข้ามานั้นเนี่ยแสนจะลำบากนะในความรู้สึกของพี่น้องวันอาทิตย์นะมีการจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะบางท่านก็อาจจะไปทำบุญนะคะบริจาคทานได้ด้วยนะคะถึงเวลาที่จะตัดสินแล้วในส่วนของการเงินของพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่ามีความหมายว่าขอนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะอ่าบุญเก่าบุญใหม่นะคะเกื้อหนุนพี่น้องวันอาทิตย์ละค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหลุดพ้นเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะมีเงินหมุนเข้ามาแน่นอนนะคะเห็นไหมคะสองเหรียญเนาะแต่ยังไงแล้วก็ยังคงเตือนนะคะพี่น้องค่ะหน้าเมื่อเข้ามาแล้วเราก็เก็บเงินให้อยู่นะคะหมุนเงินให้คล่องเนาะแต่ยังไงแล้วคิดว่าน่าจะดีนะคะในเรื่องของการเงินทำนายเรื่องเดียวค่ะพี่น้องค่ะเรื่องการเงินอย่างเดียวค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่นะคะแล้วก็สองศูนย์สองค่ะสี่สองศูนย์สองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นไพ่ขึ้นถือว่าดีอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะอ่าราชินีนะคะราชินี เอ็ม เอช ไพ่เศรษฐีนีขึ้นนะดีขึ้นนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะบางท่านอาจจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในหน้าที่การงานนะคะตำแหน่งงานนะคะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นหรือปรับเปลี่ยนในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะพี่น้องวันจันทร์ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือคนรักให้ความช่วยเหลือนะคะเป็นอย่างดีแต่โดยแล้วนะคะโดยพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยก็จะต้องมี ต่อสู้ด้วยตนเองเป็นหลักละค่ะนะยังคงเหนื่อยหนักอยู่ด้วยภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะแต่เอาไว้เอาอยู่เอารอดในทุกเรื่องค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามหนึ่งสี่ห้า สามหนึ่งสี่ห้าค่ะพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันอังคารก่อนหน้านี้จิตตกครุ่นคิดคิดย้อนหลังคิดลบนะคะนี่วอยหัวทิ่มอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่นะคะอ่ะตัดใจได้แล้วทำใจได้แล้ว
สำหรับพี่น้อง
ก็เริ่มลุยๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานโปรเจกต์งานเข้ามาในหัวนะคะหมายความว่ามีพลังขึ้นอีกหนึ่งวันนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มตอบโจทย์โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะอ่าการงานก็เลื่อนเป็น step มีความก้าวหน้าขึ้นนะคะนี่อย่างนี้การเงินก็เดี๋ยวก็จะเข้ามาค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะพี่น้องวันอังคารถือว่าดีนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้านะคะหนึ่งเจ็ดแปดค่ะห้าหนึ่งเจ็ดแปดค่ะพี่น้องวันอังคาร มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะอ่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันมองโลกในแง่ดีขึ้นนะเห็นไหมคะ The Fool นะคะเหมือนกับว่าเออไม่เป็นไรอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้เริ่มต้นใหม่นี่ต้องคิดแบบนี้ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะแต่ระมัดระวังนิดนึงค่ะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางวันนะอ่าบริวารจะสร้างภาระให้กับพี่น้องวันพุธกลางวันหน่อยนึงจ้ะนะแต่ไม่เป็นไรดูว่าจะเอาไหวนะดูว่าโอ้ไม่เป็นไรนะคะรับได้และก็เหมือนกับเป็นการที่นะคะแก้กรรมนะอ่าแล้วก็ปรงตกๆว่าเออชาติก่อนนั้นเราได้ทำความเดือดร้อนไว้ให้กับเขาหรือเปล่าชาตินี้เราถึงมารับเคราะห์แทนหรืออย่างไรนะถ้าคิดแบบนี้ก็โอเคนะคะพี่น้องค่ะนะแต่ไพ่ดีสองใบเลยนะคะพี่น้องเนาะคือไพ่ The World ก็คือต่อไปนี้พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอ่าเริ่มที่จะอุดมสมบูรณ์นะคะอ่าในส่วนบริวารคนในครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายโอเคนะคะดีขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ไพ่เทพแห่งเวทมนต์นะมีเซนส์พิเศษแรงๆคิดวางแผนอะไรเอาไว้ในวันพรุ่งนี้นะคะก็ให้ลงมือทำก็จะประสบความสำเร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขศูนย์ ห้าและก็สอง หนึ่งค่ะศูนย์ ห้า สอง หนึ่งค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นมีความรู้สึกว่าไม่ได้ดังใจนะคะกับบริวารโดยเฉพาะคนรัก <laughs> นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายแล้วก็คิดเหมือนกับว่าเพ้อฝันนะคะพี่น้องขานะเพ้อฝันหรือคิดเป็นเด็กๆเอาประมาณนี้นะไม่ว่าจะเป็นเด็กถือถ้วยหรือหกถ้วยเออเจ็ดถ้วยนะคะรวมถึงห้าไม้เท้าแล้วก็แฮงแมนไพ่ในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนระมัดระวังนะเกี่ยวกับเรื่องความคิดนะคะคิดนะคะไม่ว่าคิดเรื่องอะไรนะคะขอให้มันเป็นไปได้นะคะอ่าคิด นะบางเรื่องนั้นเนี่ยไปคาดหวังกับบริวารคนอื่นมันอาจจะผิดหวังนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องบริวารนะคะเรื่องของการงานนะคะบริวารในที่ทำงานก็แล้วแต่เพราะว่าขึ้นห้า ห้าไม้เท้านั้นเนี่ยดูว่า เราคาดหวังไว้กับบริวารมันไม่ได้ดังที่หวังเห็นไหมคะแฮงแมนขึ้นเนี่ยนะคะป้าหมอจะทำนายในลักษณะว่าอะไรที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดังที่หวังและเราจะเสียความรู้สึกค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะทำนายโดยรวมแบบนี้เลยค่ะทุกเรื่องค่ะแต่มันเป็นไพ่ในลักษณะของการไม่ได้ดั่งใจมากกว่านะคะหรือไม่ได้ดังที่เราคิดหรือตั้งความหวังเอาไว้พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะเนาะเออพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะเนาะอ่ะเอาอย่างนั้นกันนะระมัดระวังเรื่องบริวารนะคะอ่ายุ่งยีรุงตุงนังนะคะไม่ได้งานนะคะอ่าไม่ได้งานไม่ได้การมีความขัดแย้งกันนะทัศนคติไม่ตรงกันก็คือประมาณนี้เลยนะคะแล้วรวมถึงว่าความตึงเครียดบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะหัวห้อยหัวทิ่มเลยค่ะพี่น้องจ๋านะเออระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะอ่าปวดหัวปวดไมเกรนค่ะพี่น้องนะจะกำเริบได้เนาะในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละ เป็นความรู้สึกล้วนๆเลยค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้นะโอเคป้าหมอก็อยากจะแนะนำนะคะบอกว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอย่าไปคาดหวังอะไรกับใครให้มันมากนักนะคะอ่าเอา ตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องจ๋ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็ห้าสองค่ะหนึ่งเจ็ดห้าสองค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะรู้สึกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นมีพลังเนาะนะคะแล้วก็อาจจะออกเดินทางนะ บางท่านหลายท่านนั้นอาจออกเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการมีไฟมีพลังนะคะขึ้นเด็กถือดาบแล้วก็เด็กถือไม้เท้านะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันพฤหัสบดีป้าหมอคิดว่าพี่น้องโอเคนะรวมถึงว่าเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินนะคะตอบโจทย์ในวันพรุ่งนี้ใครมีปัญหานะคะหรือมีในลักษณะของการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะแล้วก็ยังไม่ตอบโจทย์ในวันพรุ่งนี้นะคะมีมีคำตอบนะคะแล้วก็เป็นคำตอบที่ดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะอ่าในลักษณะของสิบเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดีไพ่ทักก็ดีค่ะมีไฟมีพลังนะคะอ่าแล้วก็ลุยๆนะนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะเนาะมีเลขเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะเงินมาจากไหนนักหนาพี่น้องวันศุกร์นะคะตอบโจทย์มากในเรื่องของการเงินหลังจากที่รอคอยเงินมานาน <laughs> นะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์นะคะมีโชคมีลาภเข้ามาเส้นพิเศษแรงๆนะคะอ่าถ้าขึ้นราชินีพระจันทร์จัดเลยนะคะมีการลงทุนลงหุ้นนะมักที่จะได้กำไรมานะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันศุกร์ถือว่าดีดวงเปิดนะคะและก็อ่าในลักษณะของใครที่ขอเครดิตเอาไว้นะคะพี่น้องขาแล้วรอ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 นะในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบเนาะป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันศุกร์ใครที่ขอเครดิตเอาไว้จะผ่านนะคะมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุนนะคะมีเครดิตในเรื่องของการเงินมีเงินสดๆเข้ามือค่ะฉะนั้นทำนายเรื่องเดียวค่ะพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ตอบโจทย์คือเรื่องเงินค่ะร่ำรวยร่ำรวยมีโชคลาภละค่ะในวันพรุ่งนี้จ้ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเก้าเก้านะเห็นไหมสองห้าค่ะเก้าเก้า ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะดีดีค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะอ่าพี่น้องวันเสาร์ก็ถือว่าโชคดีนะคะในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้ามือมีโชคมีลาภเข้ามาขายของดีนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องค่ะโชคดีเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของบริวารพี่น้องวันเสาร์นะคะมีโอกาสศึกษาหาความรู้อบรมนะคะเออนะหรือไม่ก็อบรมคนอื่นนะคะให้ความรู้คนอื่นนะคะรู้จักที่จะนะเขาเรียกว่าวางแผนคิดนะคะอ่าศึกษานะคะในความรู้ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเรียนรู้เพื่อที่จะต่อยอดให้กับตัวเองนะคะในวิชาความรู้ต่างๆพี่น้องวันเสาร์นั้นตอบโจทย์นะคะในเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะรวมถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเขาถือว่าดีอ่าบางท่านก็โชคดีนะคะอาจจะออกรถใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋านะนี่อย่างนี้นะอัศวินถือถ้วยนะคะหรือบางท่านก็อาจจะออกเดินทางนะคะไปหาคนรักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันเสาร์ดีมากมากเลยค่ะนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะอ่าถือว่าตอบโจทย์ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามหกนะคะแล้วก็ห้าสี่ สามหก ห้าสี่ค่ะพี่น้องค่ะ ฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้โชคลาภเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ